สิ่งที่เขาให้มาทั้งหมดนะคะ ก็จะมีสายนะคะ ต่อน้ำเข้า จริงๆแล้วเราต่อสายยางธรรมดาก็ได้นะคะ ตัวนี้หนึ่งตัวนะคะ ด้านในที่เขาแถมมาให้ก็จะมีคู่มือการใช้งานแบบเป็นภาษาไทยนะคะ ร้านนี้จะมีตัวนี้นะคะ เป็นเหมือนฝาปิดสำหรับอบนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ จะมีท่อน้ำทิ้งตรงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูคู่มือ คู่มือของเขาเป็นภาษาไทยจริงๆด้วยนะคะ ตรงนี้ อ่า เขาก็จะบอกเลย อย่าวางไว้ในที่มีความชื้น อย่าเทน้ำร้อนลงไป อย่าวางของบนเครื่องซักผ้า แล้วก็ห้ามเช็ดเครื่องซักผ้าด้วยตัวทำระเหย เช่นน้ำมันต่างๆนะคะ อย่าให้เด็กปีนเครื่องซักผ้านะคะ หรือเอื้อมมือเข้าไประหว่างที่ซักผ้าเนาะ อ่า ประมาณนี้ เขาก็จะอธิบายในส่วนต่างๆไว้ละเอียดมากเลยนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับเป็ดรุ่นนี้นะคะ ราคาเท่านี้วัสดุเขาก็จะแข็งแรงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แล้วเราสะดวกสบายตรงที่เราไม่ต้องคอยมาปั่นหมาดเปลี่ยนถังอยู่นะคะ ก็สามารถเอาผ้าใส่ไปได้เลยแบบง่ายๆ ตรงด้านนี้นะคะ ให้เขาปั่นหมาดให้ แต่ถังก็จะเล็กมากๆนะคะ ถังก็จะเล็กมากๆเหมือนกัน วันนี้นะคะเราก็ได้เครื่องซักผ้ามาใหม่นะคะ ก็วันนี้เราได้เป็นเครื่องซักผ้ามินินะคะ แบบสองถังค่ะ รอบที่แล้วนะคะ เราได้เป็นเครื่องซักผ้ามินินะคะ แบบถังเดียว ก็วันนี้จะมารีวิวเครื่องซักผ้ามินิแบบสองถังนะคะ รอบที่แล้วอ่ะเราซื้อมาเป็นถังเดียวแล้วก็ถังปั่นผ้านะคะ เขาจะใหญ่นะคะ ส่วนวันนี้ถังปั่นผ้าเขาก็จะจะเล็กลง ส่วนเรื่องราคานะคะสำหรับตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้นะคะ ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีร้านค้าที่เราสั่งมาใช้ให้ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะสำหรับบางคนอยากจะสั่งซื้อร้านเดียวกับเรานะคะ ก็ง่ายๆเลย ใต้คลิปวิดีโอจะมีปุ่มเลื่อนลงนะคะ กดไปจะเจอคำอธิบาย แล้วก็จะมีลิงก์ร้านค้าทิ้งไว้ให้นะคะ ก็จะจุได้ไม่เยอะ ก็จะใส่ได้ระดับหนึ่งแล้วก็มันจะดีตรงที่ว่าเราก็สามารถเอาเขาปั่นหมาดได้เลยแบบสะดวกสบาย ไม่ต้องยกถังเข้าถังออกก็จะสะดวกใช้งานได้มากขึ้น เหมาะสำหรับบางคนที่ต้องการจะซักชุดชั้นในเนาะหรือว่าเสื้อผ้าลูกต้องการอยากจะมีถังซักผ้าแยกนะคะ ก็คือแยกส่วนไว้เลยสำหรับที่จะซักพวกผ้าเช็ดมือ ผ้าต่างๆ ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดเท้า หรือว่าจะเป็นรองเท้านะคะ ผ้าเช็ดตัวเช็ดหัว หรือจะแยกซักมาเป็นผ้าคีริ้วออกมา เขาจะมีปุ่มให้สามปุ่ม ปุ่มตรงนี้ของเขาจะเป็นภาษาไทยนะคะ ไม่เหมือนที่เขาลงโฆษณานะ ในรูปตัวอย่างมันจะเป็นภาษาจีน แต่ตรงนี้เขาทำทั้งหมดนะคะ เป็นภาษาไทยยี่ห้อก็คือยี่ห้อ Electromax รูปเป็ดอันนี้นะคะ ไม่ใช่ Electrolux นะ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถตั้งเวลาได้เลยนะคะ ตั้งเวลาก็หมุนได้เลย สิบห้า นาที กำลังปั่นเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เสียง เสียงไม่ดังค่ะ เสียงเบากำลังดีนะคะ สำหรับราคา หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ ก็เสียงไม่ดังนะ ถ้าใครจะไปซื้อเครื่องละห้าร้อยรุ่นรุ่นรุ่นเป็ดนะคะ รุ่นเป็ดเหมือนกันเครื่องละห้าร้อยเนี่ยก็ต้องทนในเรื่องของเสียงดังนะคะ แล้วก็ วัสดุของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่นะคะ ก็หนาทนทานอยู่นะคะ แต่ว่าเขาจะเล็กๆแบบมินิมินิเท่านั้นเอง ต่อมาเรามาดูปุ่มต่อมานะคะ จะเป็นปุ่มปล่อยน้ำออกนะคะ อ่าปล่อยน้ำออกสวิตช์ระบายน้ำนะคะ ตรงนี้ก็คือเวลาอบเวลาอบผ้าอบผ้าของเขาก็คือปั่นหมาดนั่นเองนะคะ อ่า ประมาณห้านาที เดี๋ยวเราจะไปลองใช้กันเลยว่าเขาเนี่ยจะปั่นหมาดแล้วปั่นหมาดแค่ไหน แล้วเขาซักผ้าเนี่ยจะซักได้มากแค่ไหนนะ ปั่นหมาดคือเขาแห้งมากเลย อันนี้เราปั่นหมาดแค่แค่หนึ่งนาทีนะคะ โอ้โห คือแห้งแบบหมาดเลยอะใช้ได้ค่ะ เครื่องปั่นหมาดของเขาอะค่ะ คือดีแต่ว่าเขาแค่ใส่ได้น้อยเท่านั้นเองเนาะใส่ได้เสื้อผ้าประมาณ สามสี่ ตัวก็เต็มแล้ว อันนี้เป็นผ้าแบบผ้าคีริ้วนะคะ เราซื้อมาเพื่อซักผ้าคีริ้ว นะ ก็ก็คือหมาดมากๆแล้วไม่มีน้ำหยดเลยนะคะ อบผ้าหรือปั่นหมาดเนี่ยเราตั้งไว้ที่หนึ่งนาทีกว่าเนาะ เมื่อกี้ค่ะ ก็หมาดแล้วเพราะว่าเขาใส่ได้แค่ไม่กี่ตัวนะคะ จะถังเล็ก นะคะ แล้วตัวนี้ดีตรงที่ว่าเขามีปุ่มภาษาไทยเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ต้องคอยยกสายน้ำออกน้ำเข้าเหมือนเครื่องซักผ้ามินิถังเดียวนะคะ เพราะเครื่องซักผ้ามินิถังเดียวที่เคยรีวิวไปเนาะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตัวนั้นนะคะ คือตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะต้องปล่อยน้ำทิ้งเองนะคะ ตัวนี้คือเขาก็มีระบบปล่อยน้ำให้ด้วยนะคะ ราคาก็เพิ่มมาประมาณอีกประมาณสี่ร้อย เราก็คิดว่ามันโอเคมากๆ แต่ว่าถังปั่นของเขาข้อเสียของเขาคือนิดเดียวเท่านั้นก็คือถังปั่นของเขาค่ะ มันจะไม่ได้กว้างมาก ตรงนี้คือเราสะดวกตรงที่ว่าเราซักผ้าปุ๊บเราหยิบใส่ หยิบใส่ ระบบสองถังมันก็ มันก็ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้น ตัวนี้จะเป็นสายยางที่เขาแถมมา ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ ถ้าใครอยากได้ทนกว่านี้เราก็ซื้อสายยางมาต่อได้ คือสามารถต่อเข้าเครื่องอย่างนี้เลยก็ได้ จะตักน้ำใส่ก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา หรือจะเสียบตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาซักกันต่อเลยนะคะ เราจะดูว่าถ้าเราซักผ้าแล้วเราก็ปั่นผ้าไปด้วยเนี่ย เครื่องจะทำงานได้ปกติไหมนะ เราก็มีแช่ผ้าคีริ้วน้ำทิ้งพวกเศษสกปรกขี้ฝุ่นสักรอบหนึ่งก่อนเนาะ เราก็มาใส่เครื่อง บางคนจะใส่ไปเลยก็ได้แต่เครื่องก็จะสกปรกมาก อันนี้แค่แช่น้ำเปล่าเนาะ อืม อ่ะโอเค เราใส่ไปประมาณสองโลค่ะ ประมาณ อันนี้มันหนาไงคะ เออ เราก็ใส่ไปครึ่งถังนะ ก็ได้อยู่ประมาณโลกว่าๆสองโล ก็ใส่ซักปกติซักง่ายมากค่ะ อันนี้จะบอกก่อนว่าเครื่องซักผ้าเขาเตี้ยมากนะคะ คือตอนเนี้ยเรานั่งซักเห็นไหม ถ้าเรานั่งซักอ่ะมันโอเคมากๆเลย แต่ถ้าเรายืนมันจะก้มเยอะ อาจจะต้องหาอะไรมาลอง เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะ รุ่นนี้คือให้นั่งซักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะซักไปด้วยแล้วก็ปั่นไปด้วยแบบเครื่องปกติได้ไหม อันนี้เราก็ดูว่าเราไม่ได้ปล่อยน้ำอ่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไป อ่ะเขาก็ใช้ได้เลยนะคะ เราไม่ต้องมาต่อข้อต่อตรงนี้เขาก็ใช้ได้เลย สำหรับเราเราชอบไหมเราชอบมาก อ่าโอเค จากนั้น เราก็ปั่นเขาเลย ตั้งที่หกนาทีก็ได้ หกนาทีกว่า แล้วแต่เราเลยนะคะ อ่า เขาก็ทำงานได้ปกตินะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มาก ทั้งปั่นหมาด ทั้งซัก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเสียง เสียงเขานุ่มมาก นุ่มมาก ปั่นหมาดเขา ปั่นหมาดเขาแรงมาก ซักก็โอเคแรงระดับหนึ่ง เราสามารถปรับเป็นที่อ่อนโยนได้ อ่อนโยนอันนี้นะคะ ไม่ใช่ เรานึกว่าปล่อยน้ำทิ้งเนาะ ปล่อยน้ำแบบอ่อนโยนไม่ใช่นะคะ ก็คือน้ำไม่ออกจากเครื่องนะคะ แต่เป็นระบบซักที่มันอ่อนโยนมากขึ้นนะ แล้วถ้าเราปล่อยน้ำแล้วก็ปรับไปทางนี้นะคะ ส่วนตัวนี้เราตั้งเวลาซักนะคะ อ่า เห็นไหม อันนี้แค่สองนาทีนะคะ เวลาปั่นหมาดเราใช้แค่สองนาทีเท่านั้น เดี๋ยวเราดูนะคะว่าผ้าเราหมาดแค่ไหน คือแบบไม่มีน้ำหยดเลยค่ะ คือปั่นหมาดของเขาคือดีมาก แห้งมาก ตอบโจทย์มากๆ แนะนำนะคะ เครื่องสองถังนะคะ สำหรับมินิ อันนี้คือตอบโจทย์มาก สำหรับเรา เราชอบมาก แล้วก็แนะนำนะคะ เพื่อนๆ ที่ต้องการหาเครื่องซักผ้าสำรองนะคะ เครื่องเล็กๆ เครื่องเป็ดรุ่นนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์ มันจะมีเป็ดแบบห้าร้อยอะค่ะ ห้าร้อยกว่าบาทเนี่ย คือคุณซื้อมาเนี่ย คุณต้องทำใจเลยว่าเสียงมันดัง เสียงมันดังแล้วก็ตัววัสดุของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแรงแบบนี้นะคะ ห้าร้อย มันก็อาจจะใช้สำหรับเรา แล้วก็คิดว่ามันอาจจะใช้ได้ไม่นาน เพราะเครื่องซักผ้าพวกเนี้ย ถ้าเราซื้อมาใช้แบบเป็นปีๆอ่ะ เราก็แนะนำว่าเพิ่มตังค์อีกนิดนึงนะคะ คุณจะได้ของดีไปเลยเนาะ ไม่เกาะแกะ เนี่ยค่ะ แห้งเลย เกือบแห้งแบบคือมันไม่ได้เป็นเครื่องอบร้อนนะคะ มันก็เป็นเครื่องปั่นหมาดแบบเกือบแห้งนะคะ อ่า เราก็ตากเขาอีกนิดเดียวเท่านั้น ไม่มีน้ำหยดอะไร เราพอใจมาก ค่ะ วันนี้นะคะก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ